ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by Trap Channel นะครับผมก็
ครับผม
วันนี้จะเป็นคลิป Battle ของเรานั่นเอง คลิป Battle จะเป็นการ Battle ระหว่างอ่า
Dimension Police ครับหุ่นยนต์ต่างมิติ
สาย อ่าหุ่นยนต์ต่างมิติอ่าเป็นเดเกเดเซอร์กับสายอ่ากับโอเมก้า
Great Daikaiser
Link Joker เออ
ทำไม
อ่า
เป็น clan โอเมก้าไปแล้ว
ไม่พูดว่าลิงโจ๊กเกอร์แล้วก็โอเมก้าใส่โอเมก้าแกนดิออส
โอ
<laughs>
มันพูดยากมากหรือไงเนี่ย
เค มันติดมันติดมันติดโอเค
ลิ้นพันกัน
เป็นสายอ่าโอเมก้ากราดิออสนะครับผมก็เริ่มเลยเริ่มเลยมา
ครับผมอ่า อ่ะเป็นชุบก่อนเนาะ
ก็ Dimension นะครับผมก็เป็นในช่วงหนึ่ง
อ่ะขอเริ่มก่อน
เออ
เนื่องจากเขาออก เอฟ ซี ศูนย์สอง มาให้ทำให้เป็นมีช่วงหนึ่งบูมมาก จนคนต้องหา deck ก็ค่อนข้างแพง แต่พอโอเมก้าออกมาบูมกว่าครับผมก็ทะลุไป deck ละ สองพันห้าร้อย ก็มี
โอ้สวยงามครับไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยน
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณพันแปด
ตอนนี้อยู่ประมาณพันแปดน่าจะไม่ถึงแล้วด้วยครับ ถ้าภาคใหม่รูโอออกมาน่าจะแพงกว่า
โอ้โห
โอ้
มีคนเอาเด็กยุ่นมาเทรดอะ
เป็นอะไรที่แพงมากครับผม
เปลี่ยน เปลี่ยนป่ะ ไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนไปแล้วไปนะ
เปลี่ยนไปหนึ่งครับผม
อ๋อ ตัดตัด
เปลี่ยนไหมเนี่ย
ไม่เปลี่ยน
โอเค
นี่มือดีด้วย
มือดี มือดี
บวกขโมย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเรามือดี โอเค นี่เริ่มก่อนเนาะเขา turn จัว
อ่าจั่วครับผม อ่า Dimension เริ่มก่อนนะครับผม อ่า ride ครับผมเป็นขาหุ่นเอวหุ่นยนต์ครับผม
ผ่านเลยครับ ไดมาริเนอร์
โอเค
อืม ride ครับผมเป็นตัวเบี้ยวครับผม
อ่า no guard ครับ no guard
เจ็ดพันอ่าเช็คไม่ได้ครับได้ reverse ครับผม
ฮิว
ได้ heal ครับ
ฮิวทำไม มาทำไม
โอเค
ผ่านเนาะ
ผ่านแล้ว
เขา turn จั่วครับ
มา turn จั่วแล้วครับผม
โอ้โห มาเลย
counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดเกรดสามแล้วนำการ์ดอาไดไคเซอร์เกเตอร์เข้าสู่ soul ครับผม แล้วก็ค้นหา break ride หรือว่าไดไคเซอร์ลงมา ride นั่นเอง
นั่นแหละครับ หาเบรกไลท์
และ skill เมื่อ อาไดยาอา
สับกล่อง
อาชื่ออะไรนะ ไดไดยัส
ใครซ้าย ใครซ้าย
ไอไคซัสชื่อเหมือนเหมือนกันลืม
เมื่อใครซ้ายถูกไลท์ทับครับ
บวกห้าพันด้วยก็เท่ากับว่า
บวกห้าพัน
vanguard ตอนนี้ยืนตีสองหมื่นหนึ่งแล้วอ่าหมื่นหกแล้วนั่นเอง
หมื่นหกหมื่นหก
โอ้โห อะไรมันจะ
โหดร้ายทารุณขนาดนั้น
ไม่นึกว่าตัว boost อยู่แถวเดียวกัน
อ๋อ
อืม
มา
ถ้ากระบูอยู่แถวเดียวกันก็สองหมื่นสาม
ใช่
ก็แรงไป
ก็เอา เอาเอา
แต่ก็ตีครับผม
ก็เข้าเลยแล้วกัน
First check
อ่าได้ย้าย ครับ
Second check
อ่าได้
อ่า draw
draw trigger ครับจั่วหนึ่ง
ก็ลิงโจ๊กเกอร์ก็เป็นคนอีสาน
ผ่านเลยครับ
ใช่ครับทำไมครับ
Star Vader
ก็
เล่นแล้วเล่นอีก
ก็เล่นก็เล่นแล้วนะ เล่นตอน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ได้ออกกล้อง
เล่นตอนคลิป
เออ
ไง
เล่นตอนคลิปดับด้วย
หนอ เล่นตอนคลิปดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ออก
คลิปมาก็ยังก็ยังจะเล่นไง
ใช่ใช่
พยายามพยายาม
ต้องพยายาม
วันนี้แอดมินเราอยู่กันครบนะครับผม วุ่นวายเป็นพิเศษเลยพออยู่กันครบเนี่ย
ก็ดีแล้ว
อ่าเมื่อกี้ใช้ skill ของตัวเริ่มนะครับผมทิ้ง reverse หนึ่งใบแล้วก็เปิดการ์ดห้าใบบนหา
ครับผม
clan Link โจ๊กเกอร์หนึ่งใบขึ้นมือนะผมก็เป็นตัวที่ไว้เล่นกับ
ไม่ต้องติดสามใบเลย
reverse ไว้หงาย dam ของ reverse นั่นแหละขึ้นมือมานั่นเอง
อ่าครับ หงาย damage ได้ด้วยอ่ะ
ใช่อยากได้
โคตรเก่ง
อยากได้ดิ
แง่
<laughs>
ตัดต้องตัดไหม
ตัดตัดตัด
ตัดตัดตัด
ตัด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 เอากรรไกรมาเลยครับไม่ใช่เด็กผม
เอาคัตเตอร์แล้วกันฮะ
เด็กผมครับเด็กผม
โอ้เก้าพันไม่เข้าอ่ะคืออะไร
ยืนหมื่นหนึ่งอ่ะ
ตาตีเลย
อ่ะ no guard เจอเข้า
ไม่เจอไง
ไม่เข้าครับผมก็
อ่ะโอเคผ่านเนาะ
ผ่านแล้ว
เข้าเข้า turn ของ Dimension Police แล้วครับผม
Stand and draw
เป็นยังไงครับผม จะตีกดเขาเลยไหมหรือว่าจะทำยังไง
จังหวะนี้
ถล่ม
ตึกเปาะตึกเปาะตึกตึกเปาะตึกตึก
ถล่มมันอย่างเดียว
ถล่มเลยเนาะถล่มถล่ม
แล้วแต่
อ่างั้น
ยัด ยัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี
ถล่มมันให้ย่อยยับไม่ใช่แล้วในเคาน์เตอร์
ไม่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 
เอาไงเอาเอาไงดี
เอาไงดีล่ะ
เอ้า
เอา
อะไรของพี่
เล่นเดียวพอเล่นเดียวพอเออ
อ่าโอเคมีความ
เออแล้วแต่แล้วแต่
มีความเป็นขนมมากเลยครับลังเล
ลังเล ลังเลพอสมควรนะฮะ ไม่ได้เล่นนานเด็กนี้
โอเค
แปะหน่อย
อ่าแปะหน่อยโอ้จังจะบูทอีก
เออคืออะไร
สองหมื่น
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 โอ้แค่นี้ก็ไม่มี
น่ารักน่าชัง
แค่นี้ก็ไม่มีปัญญากาศแล้วยืนเก้าพัน ไม่กล้าโธ่
โอเค เช็ค
First check second check
โอ้ย
เฮลเฮา
ผู้การมาแล้ว
อ่ะ ยูพาวเป็นหมื่นสี่เนาะ
ขออีกห้าพัน
หมื่นหก
หมื่นหก
หมื่นหก ไม่กาดเรื่องกาดเรื่อง
ผ่านเลย
มาจะไล่เป็นโอเมก้าได้ไหม
ไรได้ดิ เต็มมือเลยเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเนาะมี buff ด้วยมี buff ด้วย
มีบัฟด้วย
ทิ้งครับผมเปิดการ์ดห้าใบบนทิ้ง reverse เปิดการ์ดห้าใบบนหา clan Link Joker หนึ่งใบขึ้นมือ จริงๆมันไม่สามารถหา reverse ได้นะเพราะ reverse ต้องบอกว่าต้องอยู่ในสนามถึงจะกลายเป็น
อยู่ในสนามถึงจะเป็นแคน
clan Link Joker
Link Joker
ใช่
ชาเดลหาได้นะ เนี่ยไม่ได้
ใช่ใช่ใช่มีแค่ตัวเดียวที่หาได้คือ reverse คือของ Link Joker เองตัวคาเดลใช่ไหม
ใช่ใช่
มา
เอาบินบินบิน
บินบินไปใบหนึ่งละ
หลายใบแล้ว
ถามจริงเก็บ เอช พี มาครบทุกแบบเพื่ออะไรใส่อยู่ไม่กี่ตัว
ใช่
นั่นน่ะสิ ในความหรูใน
ไว้ดู
เอชพี Reverse
ความหรู
เก็บไว้ดูต่างหน้า
เน้นหรูไงเน้นหรูเน้นหรู
เน้นหรูเน้นหรู
เน้นหรู
เก็บไว้ดูเล่น
มาโอเมก้ามาแล้ว
โอเมก้ามาแล้ว
โอ้เมกา
โคโลนี่หรือเปล่า ล็อกนี้เนาะ
อืม
โอเมก้าไม่ได้แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ล็อกทิ้งไว้ก่อน
ล็อกทิ้งไว้ก่อน
โอเค
เอาอะไรอีกไหมมา
พอแล้วสิบเอ็ดแวน
สิบห้าสิบห้า
เท่าไหร่เท่าไหร่
สิบห้า
ห้า
ไม่คาบด้วย
โอ้โห ปล่อยไปไปปล่อย
ขอเยอะ ขอเยอะจริงๆเลยดิ
อ่า no guard no guard
อืม
อืม ขีพลัง van
ผ่านเลย
มา stand เลย
stand draw
and draw
โอ้โห มือนี่มันช่าง
สวยงามอะไรขนาดนี้
ยอดเยี่ยม
แสดงว่า
ยอด
ยอดไม่
มีคน
ยอดป่วย
สบาย
ป่วยมีคนป่วยไงยอดเลยต้องไปเยี่ยม
อยู่
แสดงว่าเกรดสามเต็มมือ
จังหวะนี้นะครับ
ตึกโป๊ะ
เอาไงดีครับ
จังหวะนี้นะครับไม่ลง
นึกไม่ถูก ลิงก์มาแบบนี้ก็
นิ่งมานี่ก็ดูมือใหม่แล้วก็
ตีตีตี
ตีก็ไม่กาด
ตี van ตี van
ตีไม่กาดไม่กาด
first check พลัง van จั่ว
เอาเลยเต็ม ที่
second check คีพลัง van
ชี้พลังแวน ฮิวพลังแวนฮิวไม่ได้
แน่ฮิวฮิวไม่ได้ด้วย
อันนี้
อะล็อกอะล็อก
อันล็อกอันล็อก
อันล็อก
มาครับผม
ไม่รู้จะลงมาทำไมวุ่นวายล็อกต่อ
มัน ล็อก
ข้อหนึ่ง
ครับผม ขุด อ่า reverse สองใบนั่นเรียบร้อยขุดขึ้นมาแล้วครับผม
อืม
ขุดได้ด้วยเหรอมันไม่เห็นมีจอบเลย
ตามนั้น
แล้วแต่
แล้วแต่
เดี๋ยวส่งไปอยู่กับสตาร์ดีวัลเล่เลย
ห้าเหรอ
ขอห้าพัน
อือฮึห้าพัน
ห้าพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
no guard no guard
หมื่นหนึ่ง
ดอพาวตัว
อืม
อืม
ข้างแหลง
สองหมื่นเจ็ด
เท่าไหร่
สองเจ็ด
สองเจ็ดเลยเหรอเจ็บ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  เหลือ ผ่านเนาะ
ผ่านแล้ว
หมดมือ ก็ turn จั่ว
เอาปิดเขาไม่ได้ตายหายเองแล้วเธอเนี้ย
แน่นอนครับ turn นี้
เบรกไรไม่เบรกอ่ะ
ก็เดี๋ยวมันซี่ ใจเย็นสิ
<laughs> อะไร
นี่นี่เป็น
ใจเย็น
เนี่ย
นี่เบรกสองรอบไง
ใจเย็นสิ
<coughs> โอเคเอายังไงอีก
เดี๋ยว
นึกว่ามี
นึกไม่ถูกนึกไม่ถูก เอาใครดีเนี่ย
รวมร่างรวมร่าง
เอา
จน
ก่อน
จริง
ปัญญามาก
จริงจัง
ความจริงไม่น่าทำ
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้อะแล้วแต่แล้วแต่
นั่นแหละสิ
ใช้ skill ชาโดดีกว่าไหม
ผู้เล่น
ชาโดไคเซอร์ก็มีนะไม่ใช่
เออ
อืม
ใช้ใช้ชาโดดีกว่า
คืออะไร
นะครับ skill ชาโดพารินไม่ใช่
ไม่ไงถ้าเราใช้ skill Shadow อะบลาเราจะไม่พอถูกปะล่ะ
เออแล้วแต่ทั้งนั้นก็รวม <laughs> แล้วแต่
ชาโดมันคว่ำหนึ่งไม่ใช่หรือ
เออชาโดความหนึ่งเอง
ความหนึ่งความหนึ่งความสองพอดีเป๊ะเลย
เออ
อ๋อ
เธอหน้าก็ใช้ไม่ได้ไง
เอออ่ะยับไปแล้วเนาะ
โอเคความหนึ่งความหนึ่ง
ความหนึ่ง
ความแค่หนึ่งเองพี่ความสองเลยเหรอ
จำไม่ได้อ่ะไม่เล่นนานอ่ะ
แน่ เจ้าของเด็กนะครับเริ่มเบลอๆเด็กแล้ว เมื่อ break ride ครับผมความหนึ่ง อ่าโอเคต่อมา
ตัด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 
ตัดมาเจอคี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 รัวๆ
เฮ้ยนึกว่าจะลงล้อเร็วมาเลย
อ่ะถอดถอด
เฮ้ยบวกสามพัน
บวกเท่าไหร่เอ่ยสามพัน
บวกสามพัน
แล้วแต่
มายังไงครับ
กดดันกดดัน สถานการณ์กดดันมาก
เอาทั้งกดทั้งดันเลยเหรอโหดร้ายมาก
ครับผม
รอเร็วไหมรอเร็วไหม
รอเร็วเลยเหรอเอาจริงดิ
ใช่
ถ้าไม่รอดเธอนี้ก็ไม่น่ารอดจริงๆอ่ะแล้วดูทรง
ก็จริงอ่ะดูทรงอ่ะ
ไม่มันมันก็ต้อง ให้ได้ turn นี้ไงแล้วก็เอา van ตี pure ๆตัวเดียว ย้ายเป้ามาก็ไม่แคร์
แวนตีแวน
ก็สองหมื่นหกครับผม
สองหมื่นหก
สองหก
ใช้ใช้ skill ไหมเอ่ย
ไม่ใช้
ยังไม่กดยังไม่กด
แล้วก็สอง
ถามมีมือว่ามีมือกาดไหมดีกว่า จริงๆเกรดสามนี่เต็มมือเลย
สองคีนะสองคีนะ
สองทีนะ
เท่าไหร่นะ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหก
เท่าไหร่เท่ากัน เท่าไหร่แล้ว นับด้วยนับด้วย
เฮ้ยไม่ย้ายเป้าด้วยอ่ะ
มีที่ไหน
เฮ้ยไม่ย้ายเป้าด้วยอ่ะ
เท่าไหร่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 แล้ว
สามหนึ่งสามหนึ่ง สามหนึ่งสามหกสามหกสามหกกับ
สองได้
สามหกกับสี่หกสี่หกแล้วก็พีจีอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้โหนี่ก็มิดชิปหายแล้วครับ
โอเค
คือมิดเต็มตัว
ตามนั้น เตะ พี จี ก่อนหนึ่งใบ
อ่ะไปเลยไปไปเลยหนึ่ง
แล้วยังไงก็ไม่เข้า
นั่นน่ะสิ คีพลังข้างนี้
เอาไป
โอเค เอาจริงเหรอ
อุ้ย
เอาจริง
ตีอะไร
อุ้ยโบเอ็นเลยอ่ะโดนไปอ่ะตีข้าง
ตีอะไร ตี เอาไปเลย
มาเลย
สองหมื่นสองหมื่น
อันล็อกเนาะ
อ่าล็อกล็อก
หมดมุกอ่ะไม่เล่นนานด้วย
เครียดเลยครับอุเมก้า
เอาไปจังไร
มือมือมือไม่มี
ล็อก ล็อกต่อ
ล็อกเสียก่อน
ตี
เท่าไหร่อ่ะ
สิบห้า
สิบห้า
ห้าพัน
สิบเอ็ด
ไม่เข้านะมิด
ไม่
มิด
มิดเลยมิดเลย
ไม่มิดขี้เผาข้าง
เป็นยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ขออีกหมื่น
ของ
หมื่นห้า
หมื่นห้าเด็กหมื่นห้า
เออใช่ขอหมื่นห้า
อืมนั่นแหละผ่านเลย
โอเค
อ่าสแตน
แอนด์รอ มือเยอะแยะเลย โอ้ย เอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยจังหวะนี้เฮ้ย
อะไร
จังหวะจังหวะนี้ทำยังไงดี
วัดใจวัดใจ
ต้องวัดใจสามได้คลิคลิตาย
เอาไงดีครับ
ก็แล้วแต่
น้องซันเครียด
สองหมื่น
ไป
สองหมื่นแหละ
สองหมื่นแวนการ์ดอ่ะสามได้
สามได้เอ้ย
นี
เออ่
ไม่กัด
มีการด้วย
คิคิคิตายเลย หนึ่งสอง
ขี้ขี้
ชี้มาแล้ว
โอ้ย โอ้ย โยนไปนี่มีสิทธิ์เวิลด์เอ็นสูงมาก
แน่
คุณก็ต้องทำอ่ะ ผมกว่าเขาจะล็อกได้
ทำไม่เผื่อไว้
โนเมื่อกี้โนกาดเนาะก็ อืม
อืมหายใจไม่ค่อยทั่วท้องแล้วครับผม
อืม หายใจไม่ทั่วท้องเลย
ว่าไงครับ
คิพลัง
โอเค
อืม
อีกแดมอีกแดมเอ็นึง
อีกใบหนึ่งอ่ะ
อีกอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
อีกแดมนึง ที่
ขี้
เว
โอเค
พลังอ่า
ตัวอะไร
จะฮิวไหมอ่ะจะฮิวไหม
อยู่ไว้
ไม่หิวอ่ะ
เอ้ย
ก็จบแล้วครับผมการต่อสู้ระหว่าง Dimension Police สายอ่า Great Daikaiser กับอ่า Omega Glendios นะครับผม
แล้วถ้าใส่มันชั่นสายโพลาริสนี่ใช่น้ำเปล่าไหมแบบเป็นขวด
ไม่ใช่ครับเป็นสายเสือโพลาริสไง
อ๋อ
โอเค
อ๋อ
โอเค มาก็ Dimension นะครับผมอย่างที่เห็นคืออ่าตัวแวนค่อนข้างกดจนต้องให้เขากาดยับเยินขนาดนั้น แล้วก็ อ่ามี
ความรวดเร็วในการไลฟ์
มันมันจริงๆมันเก็บสนามไปด้วยแหละแต่เมื่อกี้ไม่ได้เก็บสนาม เพราะว่าบนมือตัวเล่นไม่พอแล้วก็
ใช่ครับ
ทำ ออแวนเข้าไปจน
อ๋อ
เกิดผล
จังหวะเมื่อกี้ได้แบบกะแบบย้ายเป้าแน่ๆตีไปเนี่ย
ทะลุ ย้ายเป้าเลยครับ เข้าโอเมก้าเต็มๆเลยย้าย
ย้ายเป้าวะล่ะ
ก็แล้วก็โอเมก้าครับผมอย่างที่เห็นก็คือป่วนบอร์ดได้ดีจริงๆอะ
เป้าสายดำเลยว่า
Dimension มันต้องอาศัยบอร์ดใช้รอเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็เจอเจ้าโอเมก้านี่แหละก็ ล็อกล็อกรอเร็วทิ้งไว้ก่อนเลย แล้วก็ ยังมีการโจมตีที่แบบถึง สองหมื่นสองพัน ได้ง่ายๆด้วยแต่ว่าพอดีว่าฝั่งนี้ฝั่ง Dimension ยืนคอร์สด้วยก็เลยตีเข้ายากในช่วงหลังๆนิดนึง
ครับ
ใช่
ก็มันตีไม่ข้ามเส้นนั่นเองครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe ครับผมและฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand และ Channel เราครับผม Trap Channel นะครับผมก็เจอกันในคลิป
แช่
battle ครั้งต่อไปครับผมคลิป battle ยังมีอย่างเช่นเคย และสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR มก้าพลาซ่าชั้นห้าผมผู้สนับสนุนเพจเราอย่างเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิป battle คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ